สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บ้านอังกฤษ by นิสานะคะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่ 14 กรกฎานะคะ เป็นวันครบรอบ 2 เดือนในการเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวของเราค่ะ เป็นยูทูบเบอร์น้องใหม่นะคะ ช่องเล็กๆค่ะ ครบรอบ 2 เดือนวันนี้พอดีนะคะ ที่เราเปิดช่อง เอ้ย ไม่ใช่ที่เปิดช่องค่ะ ที่ทำ YouTube จริงๆแล้วเราเปิดช่องมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2016 ค่ะ แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปลงช่องนะคะ แค่เปิดช่องมาเพื่อติดตามคนที่เราชื่นชอบ แล้วก็ตามดูข่าว ดูละคร ดูอะไรทั่วๆไปอะค่ะ ทำไมถึงมาทำ YouTube เหรอคะ ทำไมถึงตัดสินใจทำ YouTube สาเหตุที่ตัดสินใจทำ YouTube <coughs> ก็คือ เราอยากหาอะไรทำเพิ่มเติมค่ะ <coughs> นอกจากเป็นแม่บ้านทำงานบ้านเลี้ยงลูกแล้ว เราก็อยากจะลองหาอะไรทำ ทำอะไรเพิ่มเติม ทำแบบเป็นงานเสริม เผื่อว่าจะมีรายได้เพิ่มขึ้นมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดเราผ่านกฎเราก็อาจจะสร้างรายได้ได้ ช่วยเหลือครอบครัว ช่วยเหลือสามี เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่สามารถออกไปทำงานนอกบ้านได้นะคะ ต้องดูแลลูกชายคนเล็กก่อน พอเราตัดสินใจว่าเราจะทำ เราก็ทำเลยค่ะ ไม่รู้เลยว่าต้องตัดต่อคลิปยังไง ต้องทำอะไรยังไงบ้าง แล้วเราก็มาค้นเจอใน YouTube นะคะ เขาจะมีช่อง YouTube ที่สอนวิธีการทำคลิปหน้าปก วิธีการใส่คลิป ใส่หน้าปกคลิป แล้วก็วิธีการทำอะไรอะ ชื่อช่องที่มีรูปเราเองหรืออะไรประมาณนี้นะคะ เรียกไม่ถูกแล้วลืม แล้วก็วิธีการตัดต่อคลิปค่ะ เราก็ดูแค่สองคลิปเองนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นที่เหลือเราก็เรียนรู้เอง ทำเองหมดเลยค่ะ แรงบันดาลใจในการทำ YouTube นะคะทุกคน ถ้าทุกคนได้ฟังแล้วก็จะแบบ ฮะ อะไรประมาณนี้ อาจจะแบบงงๆ อะไร อาจจะแปลกใจนะคะ แรงบันดาลใจหรือคนที่เราติดตามดูแล้วทำให้เราตัดสินใจทำ YouTube ทำคลิปลงช่อง YouTube นะคะ มีหลายคนค่ะ นั่นก็คือ ทันทะแดน เป็นยูทูบเบอร์ที่บ้านกกอกนั่นเองค่ะ เป็นยูทูบเบอร์ที่ทำข่าวแล้วก็ติดตามลุงพลนะคะ เป็นยูทูบเบอร์ที่เป็นชาวบ้านกกอกธรรมดาค่ะ เราติดตามดูข่าวนี้มา 2 ปีกว่านะคะ แล้วก็ติดตามยูทูบเบอร์ช่องต่างๆ ช่องเล็กช่องน้อยช่องใหญ่ แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นช่องที่เป็นชาวบ้านกกอกนะคะ เราเห็นชาวบ้านที่กกอกเขาทำช่องทำยูทูบอะไร เขาก็ เออ เขาเก่งอะ เขาทำได้นะคะ เราก็คิดว่า เออ เราก็น่าจะทำได้เหมือนกันนะ ถึงเราจะไม่มีแฟนคลับ ไม่มีคนติดตาม ไม่มีคนรู้จัก ก็ลองทำดูนะ ไม่เสียหาย ไม่เป็นไร เราก็เลยตัดสินใจลองทำดูค่ะ พอตัดสินใจว่าจะทำก็ทำเลยนะคะ แต่เราเริ่มจากมีผู้ติดตาม 3 คนค่ะ เรามีผู้ติดตามทั้งหมด 3 คน ตั้งแต่เราเปิดช่องมาตั้งแต่ปี 2016 นะคะ เปิดช่องมาปี 2016 แต่ว่าไม่ได้เปิดเป็นสาธารณะนะคะ เราเปิดเป็นแบบส่วนตัวแบบ private ค่ะ ไม่มีใครสามารถเข้ามาดูช่องเราได้ ไม่มีใครสามารถที่จะมาเช็คมากดติดตามอะไรเราได้ ตอนแรกเปิดสาธารณะ สักพักก็เปลี่ยนเป็น private เป็นแบบส่วนตัว ก็เลยไม่มีใครติดตามค่ะ ก็มีแค่ 3 คนที่ตั้งแต่เปิดช่องมานะคะ แต่ตอนนี้ก็มีผู้ติดตามทั้งหมด 91 คน ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทั้ง 91 คนที่กดติดตามให้นะคะ แล้วก็ขอบคุณคนที่รับชมคลิปค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าต่อคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน